สวัสดีค่ะ จะพามาดูแกงขี้เหล็กจ้ะ ตอนแรกต้องทำยังไงคะ <laughs> แกงธรรมดา แกงบ้านๆจ้ะเพื่อนๆ แกงขี้เหล็กค่ะ แกงกะทิจ้ะ กะทิกล่อง นี่จะพามาดูค่ะเพื่อน กะทิกล่องค่ะเพื่อนๆ กะทิกล่องน้ำมันไม่เยอะนะ พี่เพิ่มน้ำไปสองขันจ้ะ อันนี้ก็ใส่เครื่องนะคะ ใส่เครื่องไปจ้า เครื่องเขาก็ตำหอมแดง กระชาย แล้วก็พริกแห้งจ้ะเพื่อน แกงขี้เหล็กจ้า แกงบ้านๆจ้ะเพื่อน แกงไม่ได้ใส่อะไรนะนี่ แกงเปล่าๆจ้ะ ไม่ได้ใส่อะไรนะ นี่ขี้เหล็กเราต้มสามน้ำ ก็ใส่ไปจ้ะเพื่อน ใส่ไปเลยค่ะ เราก็จะมาคนค่ะเพื่อน คนให้นี่มันแตกเนาะ ให้ขี้เหล็กมันแตกนะเพื่อนๆ นี่ ขี้เหล็กเริ่มแตกแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าบางคนชอบหมูชอบไก่ก็ใส่ไปจ้ะ แต่อันนี้เราไม่ชอบเนาะ เราชอบกินแบบอย่างนี้ แกงธรรมดาเรา แกงบ้านๆจ้ะเพื่อนๆ กินง่ายๆ แกงขี้เหล็กขาดกระชายไม่ได้นะเพื่อนๆ มันต้องใส่กระชายด้วยเนาะ ตำกระชายแล้วก็ใส่ไป อันนี้เราก็จะใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลาไป ถ้ามีชะอมก็ใส่ชะอมไปก็จะอร่อยมากนะ ใส่ยอดชะอมไปจ้ะเพื่อน เราก็จะมาปรุงนะคะ มีอะไรก็มีปลาร้านี่จ้ะเพื่อน ใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่ผงนัว ชูรส น้ำปลาก็ใส่ไปจ้ะเพื่อน สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็เนี่ย ต้องใส่ด้วยนะ ไม่งั้นมันไม่เข้มข้นเนาะ แต่ตอนนี้มือข้างเดียวจ้ะเพื่อน มือข้างเดียวไม่มีคนเปิดปลาร้าให้นะ ต้องเปิดเองบอก มันเมียนมันนึกเบอะประเหาะอ้อย <laughs> ชบสันเด้อ เบอะประเหาะสันชบ ตะกล้องสันชบ ตั้งกล้องก่อนเพื่อนๆ อย่าสั่นนะ อย่าสั่นนะ สั่นอยู่ดีแล้วเนาะเพื่อนๆ เอ้ย เดี๋ยวก่อน นี่ ต้องใส่น้ำนี่ไปด้วย มือข้างเดียวนะ ដៃម្ខាង ធ្វើស៊ីដៃម្ខាង เป็นครีเอเตอร์ก็เป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆ เอ้ย เนี่ยมีคนจับกล้องให้ <laughs> มาดูนะจ๊ะ นี่ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่ไปแล้วก็เราก็จะมาใส่นั่น ใส่ผงนัว ใส่ผงนัวไป แล้วก็ตามด้วยชะอม แล้วก็ต้นหอม เราใส่แค่นั้นแหละ อร่อยเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ค่ะ พูดแล้วน้ำลายไหล อยากกิน <laughs> อยากกินฝีมือเจ้าของ <laughs> อยากกินฝีมือเจ้าของ ใส่ไอ้นี่ไปแล้วเพื่อน เมื่อกี้ก็จะมาเติมนี่ก่อน ผงนัวเพื่อน เดือดปุ๊บปะปุ๊บปะเลยนี่เพื่อนดู นี่ เดือดปุ๊บปะปุ๊บปะ มือข้างเดียวเด้อเพื่อนๆ เอ้ย ใส่ผงนัวไปนิดนึง ผงนัว นี่ ใส่แค่นี้แหละเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันก็อร่อยเองค่ะ ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึง น้ำปลา เดี๋ยวเราก็จะไปเอาต้นหอมมาใส่ ต้นหอมยังไม่ได้เก็บมาเพื่อนๆ อยู่ที่สวนนู่นนะ <laughs> ដើមកន្ទីមនៅអ៊ីស៊ូន <laughs> មិនទាន់បានទៅបេះ ទូអានេះឲ្យ เนี่ยเดือดចេះសិន เดี๋ยวเรามาคนก่อน <laughs> ต้นหอมอยู่ที่สวนนู่นเพื่อนเอ้ย ยังไม่ได้ไปเก็บมาเลย เดี๋ยวเราก็จะให้มันเดือดไปอย่างนี้ก่อน เพื่อนมองเห็นอยู่เนาะ เอาต้นหอมมาใส่ แล้วจะเอาผักชะอมมาใส่ ผักชะอมก็อยู่ที่สวนนั่นแหละเพื่อนๆ ชะอมก็อยู่ที่สวนนั่นแหละ ยังไม่ได้ไปเก็บ อันนี้ก็ให้เดือดไปก่อน เดี๋ยวเราหรี่ไฟไว้หน่อยหนึ่ง រីភ្លើងទូបន្តិចសិន ឈប់ ស្នេះយើងក៏ទៅបេះអានោះទៅណា ទៅបេះនេះ ទៅបេះដើមកន្ទីម បេះដើមชะอม ชะอม យកមកដាក់ស្លងកាញ់ តោះយើងទៅរកបេះសិន ទៅបេះដើមកន្ទីមណា បេះអ៊ីស៊ូន នៅអ៊ីនួយនោះ អានេះកន្ទុយនេះហើយ ឆ្នាំងណា កុំឲ្យភ្លេចឆ្នាំងเด้อ ដែលវានឹងខ្លោច តោះទៅបេះកន្ទីម នាំទៅបេះកន្ទីមសិននោះ បេះរួចយើងក៏លាង លាងរួចយើងក៏មកដាក់ <laughs> ស្លងកាញ់ <laughs> នឹមតបេះកទីមសិនเพื่อนๆ เอ้ย នៅកទីមនៅអ៊ីសូននោះ โซนយើងនៅឯណា เดี๋ยวพาไปดูสวนผักเรา ស្លងកាញ់ទុក ដើមបេះកទីម គឺមានអានេះ អាត្រេះក៏មិនមានសូនទេ អាត្រេះ យើងដាំទុកក្នុងកថាងស៊ឺៗ เพื่อนๆ យើងបេះរួចយើងក៏ទៅលាងទៅណា លាងរួចយើងក៏ដាក់ស្លងកាញ់យើងទៅណា นี่ปลูกอย่างนี้ก็ได้กินเพื่อนๆ นี่ ใส่กระถางอันนี้ไว้ ทางโน้นยิ่งแต่งาม ខាងនោះហែងតែល្អ ដើមកទីមណាល្អ ល្អតែយ៉ាងកញ្ចាស់នេះហើយ <laughs> យ៉ាងចាស់នេះស្ល นี่ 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 พามาดูนี่ นี่ ល្អនេះ ដាំកទីមទុក ស្នេះក៏ដាំក៏មិនសូវនោះល្អទេเพื่อน พี่ว่ามันก็ល្អอยู่นะ นี่ นี่เพื่อนๆ ជឿថាស្នុះមកហូបលងអស់ ដេញកូនចាបដេញក៏ខ្យងនេះ នេះ នេះមើលនោះ ស៊ីដើមទីទាំងអស់នោះ ក៏ដើមល្អណាត្រេះ វាមកស៊ីตอนយប់ដេញនេះ มันมากินกลางคืนน่ะ มะละกอนี่มะละกอ รู้สึกจะลูกยาวนะ พันธุ์ตัวนี้ มีอันนี้ด้วยเพื่อนๆ เนี่ย ลูกทับทิม ต้นทับทิม อันนี้ก็ทับทิมนะทางนี้ หอมเรากำลังสวยแล้ว หอมเอามาตากแดดไว้ ถ้าไม่ตากแดดมันไม่งาม เหมือนกับไอ้ต้นหอมตัวนี้ก็ให้มันสู้แดดเนาะ ตอนแรกอยู่ในร่ม ต้นมันนั่นน่ะ ต้นมันไม่มีแดดอะ វាមិនមានថ្ងៃណា វារោញ វារោញ អានេះវាមានថ្ងៃ វាយ៉ាងក៏វារឹង <laughs> វារឹង វារឹង នេះដើមវារឹងហើយនេះ តោះយើងទៅលាងកទីមសិន យកប៉ុណ្ណេះហើយបានយកច្រើនអុយ ស្លខ្លួនឯង ហូបខ្លួនឯង ធ្វើងាយងាយ กับข้าวយើងធ្វើងាយងាយ ស្លងកាញ់ ទៅមើលស្លងកាញ់យើងសិន ឈប់លាងកទីមសិន លាងស្លឹកកទីមសិន នោះ នេះ ស្នុះនៅនោះ ชะอมก็មាន តែមិនបានទៅបេះ ไม่ได้ไปเก็บต้นชะอม มันมีชะอมอยู่ เราไม่ได้ไปเก็บ เราเอาแค่นี้แหละเพื่อนๆ เลี้ยง ก็ล้างอย่างนี้เลยเพื่อนๆ ล้างเสร็จแล้วตักน้ำล้าง ล้างน้ำ น้ำนี้ก็เราก็ใส่ ล้างน้ำในโอ่งเพื่อน เรามีโอ่งน้ำเรา ล้างแล้วสะอาดแล้ว โอ้ កាញ់គេ ស្លងកាញ់ច្អូបទ្រុបមកលើយ មានឆ្នាំងនឹងខ្លោចបង ទុកទៅមើលស្លងកាញ់សិន แกงขี้เหล็กเพื่อนๆ เอ้ย แกงขี้เหล็กจ้า <laughs> แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก มาดูแกงขี้เหล็กก่อน ไม่สั่นนะเพื่อนๆ ไม่สั่นนะ นี่ ได้มาแล้ว ต้นหอม ដើមកទីមណា យើងក៏កាច់ចេះเลยเพื่อน យើងក៏ដាក់ឆ្នាំងเลย กินง่ายๆ แกงเองอะไรเอง แกงบ้านๆ โน่ หม้อเราอยู่ตรงโน้นเพื่อน สงสัยน้องจะง่าย มันจะง่ายกับชำมาชิมมือเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย